กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการรับชำระเงินนะครับ มีการรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ จะใช้หลักฐานใดนะครับ จะใช้หลักฐานใดในการเป็นหลักฐานว่าท้องถิ่นนั้นได้รับชำระเงินหรือได้รับเงินแล้วนะครับ ซึ่งในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็บังคับใช้ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ได้กำหนดในเรื่องของการรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในข้อที่ 9 วรรค 3 นะครับว่าการรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ชำระ เงินชำระเงินผ่านช่องทางการให้บริการของสถาบันการเงิน และผู้ให้บริการทางการเงินอื่นๆ เช่นชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ตู้ ATM โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต QR Code Barcode จุดรับบริการชำระเงิน บัตรเครดิต หรือบัตรเครดิต นะครับ บัตรเดบิต หรือบัตรเครดิต ตรงนี้นะครับให้ถือหลักฐานการชำระเงินที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกให้เป็นหลักฐานการรับเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้น กรณีรับชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ให้ใช้หลักฐานการชำระเงินที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกให้นั้น เป็นหลักฐานในการรับชำระเงินนั่นเองนะครับ